สวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิดต้นปีมาเรารัวๆกับรองเท้าสาย support เลยเยอะมาก
เออ เออ ใช่ใช่แปลกแปลกแปลกก็
ใช่
หลายๆคนน่าจะกำลังรอการมาของ Adios Pro สี่ ก็ดี Meta Speed มาแล้วสีหนึ่ง อย่างที่เราบอกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าเดือนกุมภาเดือนมีนาน่าจะมีอีกสีหนึ่งเนาะในโทนที่ใกล้ๆกันกันละกันจริงๆ ถ้าไปค้นหาเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นสีอะไรเนาะรวมไปถึง Zero เอ็กซ์ วัน เวอร์ชันที่สองเดี๋ยวก็จะมาเช่นเดียวกันถูกไหม Nike มีไหม Nike ก็มีอีกกำลังรอการมาของเวอร์ชันสี่ของทั้ง Vapor แล้วก็ Alpha อยู่
เราจะได้วางขายพร้อมกันทั่วประเทศไหมพี่
คาดว่าแล้วกันคาดว่าแล้วกันยังไม่กล้าการันตีเต็มที่แต่อย่าง Adios Pro สี่ แน่นอนใบให้ว่าน่าจะมีสี่สีแล้วกัน
ปีนี้ก็คือรัวสีละสำหรับ Adios Pro สี่ เนาะ
ใช่แต่ feeling มันจะน่าใส่มากกว่า Pro สามอยู่แล้ว Pro สาม มันมีความกระด้างมากกว่าบางคนที่ไม่เคยใส่รองเท้าคาร์บอนมาก่อนอาจจะแบบลังเลถูกไหมแต่ Pro สี่ เนี่ยรีวิวทุกที่เห็นไม่ได้ทางเดียวกันว่ามันมันนุ่มสบายกว่าเดิมเด้งกว่าเดิม
ก่อนจะเข้า Nimbus ยี่สิบเจ็ด ความต้องการของ Evo เอส แอลพอๆกับ
อืม
Pro สี่ เลยมันจะเข้าตอนไหน
เออแปลกไหมเพราะว่าเพราะ Open Chat ของเรามีแต่คนถามว่า Evo เอส แอล จะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ถูกไหมแต่ก็ประมาณนี้แหละกุมภามีนาเนี่ยทุกๆแบรนด์จะมีรองเท้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเดิมสีใหม่เข้ามารวมไปถึง Evo เอส แอล ด้วยแต่เรายังไม่แน่ใจเรื่องสีกันละกันอย่างที่ทุกคนเห็นว่าสีดำแดงที่หลุดออกมาจากช็อปในญี่ปุ่นมันตอบยากจริงๆว่าทำไม Adidas ถึงให้ประเทศนั้นๆวางจำหน่ายสีนั้นๆก่อนแต่ไทยก็พร้อมๆกับ Adidas Thailand แน่นอนอยู่แล้วเนาะะอย่างที่รู้จะเข้าสี่สีทุกคนเคยเห็นอยู่สองสีละสีดำสีขาวใช่ไหมอีกสองสีพี่ว่าเราพูดได้เลยเพราะว่ากว่าคลิปนี้จะออกมันน่าจะเป็นวันที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นสีอะไรอีกสองสีสีโวนเขียวๆหน่อยแล้วก็ทรีสไตล์สีดำอีกสีหนึ่งคือเหลืองน้ำเงินคือสีที่คนเรียกกันว่าวูล์ฟเวอรีน
มาที่ Asics Nimbus ยี่สิบเจ็ด หน่อยครับ
Asics Nimbus ยี่สิบเจ็ด บอกก่อนว่าจริงๆ ราคาไม่ได้เพิ่มจากเดิมนะ มันคือ หกพันห้าร้อย บาท แต่คอลเลกชันนี้มันเป็น Lux Collection เป็นคอลเลกชันพิเศษเหมือนกับพวกที่เคยออก Platinum มาก่อนเนาะราคามันเลยกระโดดไปประมาณ สี่ร้อย บาท จาก หกพันห้าร้อย เป็น หกพันเก้าร้อย บาท เพื่อทุกคนมาดูย้อนหลังแล้วคิดว่า Nimbus บวกราคาทุกสีใช่ไหมไม่ใช่นะ Nimbus เป็นรุ่นที่เป็น Maximum Cushion อยู่แล้วสำหรับคนเท้ามีเว้าหน่อยแต่ไม่ใช่รองเท้าที่คนเท้าแบนใส่ไม่ได้มันจะคล้ายๆกับ Clifton Bondi อะที่เวลาเราเหยียบลงไปมันก็รู้สึกถึงความประคองด้านในอยู่นิดนึงนะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่มากนักแต่เดี๋ยวเราลองมาฟังกันแล้วกันนะครับผ้าเนี่ยมันยังคงเป็นพวกแบบ Engineer Jacquard Mesh Engineer Mesh อยู่ถ้าสังเกตดีๆตรงลิ้นยังคงเป็น knit นะถ้าเราดึงมามันจะมีความแบบความยืดหยุ่นเยอะๆอยู่เนาะส่วน midsole ยังคงเป็น FlyteFoam Blast Plus Eco ที่มีความนุ่ม support ในระดับหนึ่ง รูปทรงยังคงเป็น Rocker Geometry อยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็จะมี Pure Gel แปะอยู่แผ่นหนึ่งอะอยู่ตรงช่วงนี้เอาไว้ซับแรงกระแทกตรงช่วงส้น พื้นมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะใช้พวก อาร์ ห้า อาร์ ห้า Plus ถูกไหมตอนนี้มันเป็น Hybrid Asics Grip แล้วไอ้ Hybrid เนี่ยมันจะอยู่ในตามพวกรองเท้าสายซิ่งๆหน่อย รวมไปถึง Guideline Max ที่เราเพิ่งรีวิวไปนั่นเองเนาะน้ำหนัก สามร้อยห้า กรัม ตามที่เว็บไซต์ Global ASIC กำหนดมาเป๊ะๆดังนั้นแปลว่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด น้ำหนักไม่ได้เคลื่อนเท่าเดิมเป๊ะๆ drop แปด มิลข้างหลัง สี่สิบสามจุดห้า ข้างหน้า สามสิบห้าจุดห้า สูงกว่าเดิมเกือบๆราวๆสองมิล
จาก Nimbus ยี่สิบหก
อืม
มา Nimbus ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่ เพราะว่าดูจากหน้าตามันไม่น่าเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเลยนะ
อืม มันมันดูเปลี่ยนน้อยใช่ไหมบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่เออดีไซน์นิดๆหน่อยๆแต่จริงๆแล้ว FlyteFoam Blast Plus Eco ทั้งก้อนอ่ะพี่มีความรู้สึกว่ามันนุ่มนวลกว่าเดิม support กว่าเดิม มาดูสิ่งที่ชอบก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกคือยังคงเป็นรุ่นที่หลายๆคนถ้าสมมติเข้ามาร้านขายรองเท้าวิ่งสักร้านหนึ่งอะโจทย์ของเราคือต้องการรองเท้าสาย support maximum cushion วิ่ง ห้า เค สิบ เค ยี่สิบเอ็ด พอได้นะ Nimbus จะเป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่น้องๆ พนักงานจะแนะนำตลอดอยู่แล้ว ที่สำคัญคือเวอร์ชันนี้มันทำให้ FlyteFoam Blast Plus Eco มันมีความรู้สึกนุ่มและ support กว่าเดิมจริง ๆ คือ support กว่าเดิมแน่ ๆ แหละอ่ะถ้าเราอิงตาม stack height ที่มันสูงขึ้นเกือบ สอง มิล ดังนั้นแปลว่าการกดลงไปแต่ละก้าวอ่ะมัน support ขึ้นแน่ ๆ ส่วนความนุ่มอ่ะมันไม่ได้รู้สึกแค่ตอนที่เราเหยียบในทุกๆก้าวนะ เอาจริงแค่กดสัมผัสอ่ะเราจะรู้สึกถึงความแบบกดได้ลึกกว่าเวอร์ชันที่แล้ว ดังนั้นแปลว่าถ้าคุณรู้สึกว่า ยี่สิบหก มันมันยวบเกินไป พูดคำนี้ง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าบางคนจะรู้สึกว่าแบบนั้นยวบ ยี่สิบเจ็ด อาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้ารู้สึกว่า ยี่สิบหก อ่ะชอบทุกอย่างนะ แต่อยากได้ความนุ่มสบายมากกว่าเดิมอีกนิดนึง ยี่สิบเจ็ด ตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองคือลิ้นที่บอกว่าเป็น knit อ่ะคือเราสองคนพูดในหลาย ๆ คลิปแล้วว่าพวกสาย support maximum cushion ก็ดีเนี่ยเขาชอบทำแบบเป็นผ้า mesh ถูกป่ะผ้า mesh ผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความทนทานสูงๆและลิ้นเนี่ยชอบทำแบบหนาๆ คือลิ้นหนาๆมันมันดีเรื่องความสบายไหมใช่ แต่เวลาที่เราวิ่งไปแบบ ห้า เค สิบ เค สิบห้า เค พอเท้าเรามันเริ่มขยายขึ้นอ่ะมันจะรู้สึกอึดอัดอึดอัดหลังเท้าแบบมากๆ จริง ๆ แล้วมันมีตั้งแต่ตัว ยี่สิบหก แล้วนะ ส่วนต่อมาเป็นสิ่งที่พี่พูดไปตอนต้นคลิป คือตัวนี้ลักษณะมันใกล้เคียงกันกับ Bondi เก้า ต่อให้เขาไม่ได้บอกว่าเขาผลิตมาเพื่อ over pronation เพื่อคน flat feet คนเท้าแบน แต่มันมีส่วนแบบประคองอ่ะเขายกตรงเนี้ยให้มันสูง แปลว่าคนที่เท้าแบนเท้าล้มเนี่ยสามารถใส่ได้ แต่ไม่ใช่ใส่แล้วแบบมันจะนิ่งเลยขณะที่คายาโนเป็นนะ มันก็คือมีบิดเล็กน้อยแต่ไม่ใช่บิดแบบเอียงเท่ารุ่นแบบบางรุ่นเช่นแบบ Novablast ห้า แบบนั้นเนาะมันยังมีส่วนประคองข้างเท้าด้านในอยู่ ส่วนต่อมาของมันเรื่องดีไซน์ละยิ่งคอลเลกชันเนี้ย Lux Collection มันได้inspire มาจากเออดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกถูกไหมพี่ว่ามันจะไปอยู่ในสายตาของสาย sneaker ละเพราะเราดูแบบนี้คือมันใส่เที่ยวแบบใส่กางเกงยีนได้ หรือว่าคนใส่ไปทำงานได้ ตอนเย็นใส่มาวิ่ง jog jog ห้า เค สิบ เค ได้สบายๆเลยโหถ้าคุณรู้จัก Nimbus ตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เหมือนพี่อย่างนั้นนะ จะรู้สึกเลยว่าตัวนี้มันมัน modern ขึ้นเยอะมากๆ ตามยุคตามสมัยได้ทันละ
ที่บอกว่าความนุ่มอ่ะส่วนใหญ่มาจาก FlyteFoam Blast Plus Eco ใช่ไหม
ใช่
PureGel วางอยู่ตำแหน่งเดิมถูกป่ะพี่
ว่างอยู่ตำแหน่งเดิม
มันส่งผลอะไรกับพี่ไหม
ถ้าตอนที่คนวิ่งปกติอ่ะพี่ว่าหาได้ยากที่คนจะแบบตั้งใจจะลงส้นจริงๆ ถูกป่ะเต็มที่จะเต็มเท้าหรือว่าปลายเท้าเป็นหลัก ในเวลาที่กล้ามเนื้อเรามันล้าในเวลาที่เรามันเหนื่อย เพราะว่าเราลงปลายเท้านานๆเนี่ยพวกกล้ามเนื้อต้นขาน่องก็ใช้นานๆใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนไปลงส้น ทุกครั้งที่เปลี่ยนไปลงส้นอ่ะมันก็รู้สึกถึงการ support จริง ๆ แต่มันไม่ใช่ support แบบนุ่มยุบลงไปอ่ะเออประมาณนั้นแต่รู้สึกถึงความแบบเออ support ของ Pure Gel จริงๆอืม
Stack Height ที่มันสูงขึ้นนะพี่ เป็นยังไงบ้างพี่
เฮ้ยรู้สึกนะ รู้สึกว่ามัน support ดีขึ้นนะ แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ยังไงรองเท้าที่มันสูงกว่า มัน support ได้โอเคกว่าอยู่แล้ว มาถึงสิ่งที่ไม่ชอบบ้างแล้วกันนะครับ อย่างแรกและเป็นสิ่งที่เราเห็นมาตลอด สาม ปีหลังคือการพัฒนาของ Nimbus มันแอบจะน้อยไปนิดนึง คือจาก ยี่สิบสี่ มา ยี่สิบห้า เนี่ยคนว้าวมากเนาะยี่สิบห้า มา ยี่สิบหก เปลี่ยนแปลงน้อย ยี่สิบหก มา ยี่สิบเจ็ด support ดีขึ้นนุ่มขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังคงเปลี่ยนแปลงน้อยอยู่ดี ในขณะที่ ASICS เขาเริ่มเพิ่มลายอื่นมา Guideline กลับมาทำอีกครั้งในรูปแบบของ Guideline Max ซึ่งเราบอกไปแล้วตอนรีวิว Guideline Max ว่าตัวนั้นแหละมันจะเป็นตัวมาแย่ง เอฟ ซี ของ Nimbus แน่ ๆ ความนุ่มจริงๆ มันค่อนข้างสูสีแล้วนะ ถึงขนาดที่ FlyteFoam Blast Max ถ้าเป็นทั้งก้อนน่ะแอบจะนุ่มกว่า FlyteFoam Blast Plus Eco ด้วยซ้ำไปนะแต่ Guideline Max มันให้มาแบบพอดีพอดีครึ่งๆ คิดง่ายๆคือ FlyteFoam Blast Max ในความรู้สึกแล้วกันถ้ามันเป็นทั้งก้อนนุ่มจนเกินไป FlyteFoam Blast Eco Plus มีความนุ่มในระดับหนึ่ง FlyteFoam Blast Plus Eco ที่อยู่ในท่อนล่าง และ FlyteFoam Blast Max ที่อยู่ในท่อนบนของ Guideline Max ตัวนั้นพี่ว่าลงตัวมากๆ มันเลือกง่ายๆเลยอันอย่างนี้ ให้ดูหน้าตา Guideline Max รูปทรงก็รู้แล้วว่า Guideline Max มันผลักไปข้างหน้ามากกว่า ถ้าคุณต้องการ support แบบเต็มๆ และไม่ได้ชอบให้รองเท้ามันผลักไปในทุกๆก้าวไม่ได้ชอบการกลิ้งอะไรขนาดนั้น หารองเท้าใส่เดินเร็ววิ่งใน pace แบบ pace เจ็ด pace แปดอย่างเงี้ย Nimbus ตอบโจทย์กว่า support ได้ดีกว่าอยู่แล้วเนาะแต่เรื่องนุ่มพี่ว่าสูสี แต่ตัวเนี้ยมันเป็นความนุ่มที่มันมีทรงในการช่วยผลักไปข้างหน้าในทุกๆก้าวดังนั้นตัวนี้ทำเวลาได้ดีกว่า วิ่งในระยะไกลได้ดีกว่า อันนี้คือข้อแตกต่างที่ชัดเจนของ Nimbus แล้วก็ Guideline Max
จากที่พี่ได้ลองทั้งสองรุ่นแล้วพี่
อืม อืม
ที่พี่บอกว่ามันจะมาแทนที่ Nimbus อะสำหรับ Guideline Max สำหรับพี่มันแทนที่ได้ไหม
มันมันไม่เชิงว่าแทนที่นะ แต่แค่มันจะเป็นตัวที่เข้ามาแล้วแบบคนที่ชื่นชอบ Nimbus มาตลอดเคยใส่ Nimbus ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี้ยพี่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ต้องบอกก่อนว่า support สู้ได้ไหม Guideline Max ตอนนี้ support ยังสู้ไม่ได้ แต่ในเมื่อคุณวิ่งไปเรื่อยๆวันหนึ่งคุณน่าจะอยากเพิ่มระยะให้มันไกลขึ้นไกลขึ้นอาอาจจะเริ่มจากใน pace เท่าเดิมก็ได้ แต่ก่อนมันไม่ได้มีตัวเลือกที่ใกล้เคียงขนาดนี้ถูกปะถ้า เขาต้องการ support เขาเลือก Nimbus แต่วันหนึ่งที่เขาอยากวิ่งเร็วอะเราจะแนะนำอะไร เราจะแนะนำพวก Nova Blast Super Blast Magic Speed ซึ่งพวกนั้นน่ะแน่นอนว่าการ support มันหายไปเลย ถูกไหมแต่ Guideline Max เนี่ยมันยังคงมี support ที่ดีอยู่ แล้วก็กลิ้งไปข้างหน้าในทุกๆก้าวอยู่ ส่วนต่อมาที่แอบจะเป็นข้อจำกัดของเจ้าตัวนี้คือน้ำหนัก น้ำหนักไม่ได้เปลี่ยนเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตัวเลขออกมาจากเว็บไซต์ ยี่สิบห้า เบาสุด สองร้อยเก้าสิบ กว่าๆยี่สิบหก เป็น สามร้อยห้า ยี่สิบเจ็ด ยังคงเป็น สามร้อยห้า ซึ่งน้ำหนักของตัว support ปัจจุบันนี้พี่ว่าถ้ายิ่งทำให้มันลงมาแตะแบบอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ มันเป็นผลทางด้านจิตวิทยาจริงๆ คล้ายๆกับเราซื้อของอ่ะ หกพัน กับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคนจะมอง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มากกว่า ถ้าสมมุติตัวนี้มันหล่นไป สองร้อยเก้าสิบ บวกบวกนิดๆอย่างเงี้ย พี่ว่าคนก็ยังแบบชั่งใจว่าเออตัวนี้โอเคกว่า
เพราะว่ามันดีอยู่แล้วในรุ่น ยี่สิบหก ว่าพี่เขาเลยเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะเลยนะ
ใช่ใช่แต่ปกติแล้วในทุกๆแบรนด์เนี่ยเขาจะทำประมาณแบบรุ่นถึง สอง รุ่นเท่านั้น เช่น Nimbus เคยทำได้โอเคตอน ยี่สิบห้า มากๆ ยี่สิบหก ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเยอะเพราะว่า ยี่สิบห้า ดีอยู่แล้วถูกไหมแต่พอ ยี่สิบเจ็ด อ่ะมันควรจะมีอะไรที่มันแตกต่างจนว้าวกว่า ยี่สิบห้า ที่มันเยอะกว่านี้ในมุมของพี่ก็แล้วกัน
ทีนี้ผมอยากให้พี่จัดประเภทหน่อยในลายรองเท้า
อืม อืม
support ราคา หกพันห้าร้อย จากแบรนด์ ASICS หน่อยสามรุ่นพี่
อืม อืม
Kayano สามสิบเอ็ด Nimbus ยี่สิบเจ็ด Guideline Max
อืม
แบ่งประเภทยังไงดีครับ
อันนี้ชัดเจนแล้วทุกคนน่าจะเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ Nimbus กับ Kayano เขาไม่ได้เป็นคนที่สุดโต่งไปทางด้านเท้าแบนทีเดียว แล้วก็เท้าเว้าเท้าโก่งซะทีเดียวนะ ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ย ASICS มันจะมีชื่อรุ่นจริงๆเราจำชื่อรุ่นไม่ได้ที่ทำออกมาสำหรับคนเท้า over แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ใช่ลูกครึ่งเหมือน Kayano เลย รุ่นนั้นไม่ได้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทย เช่นเดียวกัน Nimbus ก็ไม่ใช่รุ่นที่ผลิตออกมาเพื่อคนเท้ามีเว้าอย่างเดียวเท่านั้น มันจะเป็นคนที่เท้ามีเว้าไปจนถึงเว้าเยอะๆ แต่เราการันตีแล้วว่าคนเท้า flat เท้า over pronation สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น สอง รุ่นนี้จัดอยู่ในหมวดของ Support แบบขั้นสุด Maximum Cushion ถ้าเท้าแบนหน่อย และแบบไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าไม่ชอบให้มีอะไรมาค้ำเนี่ยคุณเลือก Kayano ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเท้าแบนเล็กน้อยหรือว่าเท้ามีเว้าเอ็นไปทางด้าน Nimbus ก็ได้ เพราะว่า Nimbus มีความนุ่มสบายมากกว่า ส่วน Glide Max เนี่ยมันแอบจะไม่ได้สุดไปทางด้าน Maximum Cushion ขนาดนั้นแล้วกันเนาะมันจะมี support ที่ด้อยลงมากว่านิดนึง แต่สิ่งที่มันดีกว่าคือมันนุ่มสู้ทั้งสองรุ่นได้ มันนุ่มกว่า Kayano แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันนุ่มในระดับเดียวกันกับ Nimbus ยี่สิบเจ็ด เนาะแล้วมันก็ผลักไปข้างหน้ามากกว่าน้ำหนักเบากว่า ดังนั้นเลยคิดว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าแทนที่นะ มันแค่เป็นตัวเลือกที่น่าเป็นห่วงสำหรับ Nimbus ก็แล้วกัน
มันผสมทั้งสองรุ่นมาอยู่ใน
อืม
Guideline Max ป่ะพี่
มันไม่เชิงขนาดนั้น เพราะว่าด้านข้างมันก็ไม่ได้ support แบบ Kayano มันไม่ได้มีแบบ โฟร์ ดี Guidance System แบบนั้น อย่างที่บอกไปเนี่ย Nimbus และ Kayano เนี่ยเวลาสวมใส่เนี่ยมันสบายกว่า Glide Max อยู่แล้ว ข้อจำกัดของ Glide Max มันคือหลังเท้ามันมันเรียวมันเพรียวจนเกินไป
อีกหนึ่งรุ่นที่พี่บอกว่าใกล้เคียงกับ
อืม
Nimbus ยี่สิบเจ็ด
อืม
มากก็คือ Bondi เก้าพี่
อ่ะอันเนี้ยสูสีมากๆ และที่สำคัญคือ Nimbus ถ้าเป็นตัวปกติคือ หกพันห้าร้อย Bondi ไม่ว่าจะสีปกติสี limited ใดๆก็แล้วแต่เขาคือ หก เก้าเก้าศูนย์ ดังนั้น ราคา Nimbus น่าสนใจมากกว่า ถ้าคุณต้องการรองเท้า support สักคู่หนึ่งโดยไม่ต้องผลักไปข้างหน้าด้วยทรงอ่ะตัวนี้ทำได้ดีมากกว่า เพราะถ้าเทียบกันจริงๆ Bondi พี่ว่าผลักไปข้างหน้ามากกว่านะจริงๆพวกน้ำหนัก support คู่นี้สูสีอยู่ที่คนชอบดีไซน์แล้วกัน
สุดท้ายเรื่องไซส์ครับพี่
ไซส์สำหรับ Nimbus ยี่สิบเจ็ด ใส่ตรงไซส์ได้แน่นอนไม่ต้องเผื่อไม่ต้องลด คนที่เท้าเรียวๆเท้า E สอง อี พี่ว่าใส่ตรงไซส์ได้นะ แต่ถ้าเริ่มแบบ สาม อี สี่ อี ขึ้นไปมาลองก่อนดีกว่า หรือว่าแนะนำให้เพิ่มสักครึ่งไซส์สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดและไม่มีโอกาสได้มาลองเนาะถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนที่เท้ากว้างมากๆอ่ะก็มาลองก่อนละกันนะครับ Nimbus ยี่สิบเจ็ด ขอย้ำอีกทีว่าจริงๆแล้ว หกพันห้าร้อย บาท แต่ที่สีนี้ หกพันเก้าร้อย เพราะว่ามันเป็น Lux Platinum Collection เป็น Limited Collection นั่นเองเลย หกพันเก้าร้อย บาทเนาะวางจำหน่ายที่ Ari Running ทั้ง สอง สาขา สาขา Central World ชั้น สาม สาขา One Bangkok อาคารพาเลทชั้น สอง รวมไปถึง Ari Running Store dot com ก็สามารถเข้าไปเลือกได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ช่องทางต่างๆ จริงสามารถสั่งซื้อได้นะ พวก Inbox Facebook Direct Message ไอ จี หรือว่า ไลน์ Official ก็สามารถได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็น ไลน์ Open Chat เนี่ยเราไว้สอบถามได้ทุกรุ่นเลย คุณจะสอบถามว่า Nimbus ยี่สิบเจ็ด ที่เอามาพูดเนี่ยเทียบกับรุ่นไหนได้ไหม ก็ไปถามทางนั้นได้ หรือแม้กระทั่งใต้คอมเมนต์ทุกๆท่านสามารถคอมเมนต์ได้อย่างสุภาพแล้วก็ตรงไปตรงมาได้หมดเลยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Asics Nimbus ยี่สิบเจ็ด สี Lux Collection เนาะ
ใช่
ประมาณเท่านี้นะครับกับคลิปวันนี้สำหรับ อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ